สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology EP นี้จะนำเสนอบทสรุปการเงินของคุณในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะมีบทสรุปอย่างไรไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มาดูการเงินในช่วงไตรมาสที่ 3 ชีต้าจะดู 2 แบบ แบบแรกก็คือดาวที่ลอยสัมพันธ์ในภพการเงิน แบบที่ 2 คือดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพุธลอยไปอยู่ที่ไหนสัมพันธ์กับดาวอะไรนะคะ แบบแรกนะคะ ดาวที่ลอยอยู่ในภพการเงินนะคะ คืออยู่ในมุมคุมเล็งนะคะ พอดูแล้วเนี่ยในช่วงกรกฎาคมกับสิงหาค่ะ ไม่มีดาวลอยที่สัมพันธ์โดดเด่นนะคะ จะมีแค่ดาวราหูค่ะ ที่ทำมุมฝั่งตรงกันข้ามคือมุมเล็งกับภพการเงินของเรานะคะ ทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเรื่องของเงินนะคะ ราหูคือดาวธาตุลมนะคะ เป็นลมพายุ มันเหมือนมันจะมีแบบความรู้สึกว่าเงินเราเป็นเงินที่พัดเข้าพัดออกอ่ะ มันมีความวุ่นวาย มันอาจจะเป็นเรื่องของเงินหมุนนะคะ หมุนไปหมุนมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามือซ้ายออกมือขวา มันยังดูอะไรแบบแน่นอนไม่ค่อยได้นะคะ แต่ก็ยังไม่มีดาวมากระทบนะคะ ในมุมสัมพันธ์นั่นเอง เลยมองว่ากรกฎาสิงหามันเป็นความรู้สึกอะค่ะว่าแบบจะหมุนเงินอะไรยังไงดีนะ จะเอายังไงจะต่อยอดจะทำยังไงดี มันมีแบบปัญหาอะไรที่มันอึมครึมแล้วกันนะคะพอมาปลายเดือนสิงหาเนี่ยเอาละมันเริ่มจะมีดวงดาวที่เป็นดาวรายเดือนนะคะโคจรมาทำมุมสัมพันธ์ ในช่วงปลายเดือนสิงหาดาวศุกร์นะคะจะโคจรเป็นนิจอยู่ในภพการเงินนะคะทำให้เงินของเราค่ะได้แล้วนะ ปลายสิงหามันเหมือนมันมีช่องทางอะไรบางอย่างอะทำให้อยู่ดีๆมันก็กระเตื้องขึ้นมาเลยเรื่องของการเงินของเรานะคะศุกร์มาจากภพการงานงานเป็นบ่อกเกิดของเงิน ศุกร์มาจากภพสหัชชะ การติดต่อสังคมในหน้า connection การสื่อสาร การพูด การเจรจาออกไปอะค่ะ จะทำให้เราได้เงินนะคะ อันนี้คือ keyword นะคะ ในช่วง 27 สิงหายาวไปจนถึงเดือนกันยายน แต่รูปแบบของการได้เงินของคุณเป็นนิด แปลว่านิดๆหน่อยๆ ได้น้อย ได้กำไรน้อย เวลาเขาจะจ่ายเขาก็จะจ่ายเป็นขยักขยักขยักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นในรูปแบบของดาวด้วยคือสภาพเป็นนิดนะคะ คือได้ไม่มากแต่ได้มาเรื่อยๆ เพราะว่าดาวได้มุมจตุสดัย แล้วดาวศุกร์สัมพันธ์กับดาวที่ดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร ดาวราหู ดาวเกต เป็นดาวที่ไม่ได้เป็นดาวคู่ศัตรูเลย การได้มานะ ถึงน้อยแต่ได้เหมือนน้ำซึมบ่อทรายไหลไปเรื่อยๆ ได้มาเรื่อยๆ ต่อยอดไปเรื่อยๆ การเงินของเราจะเริ่มเข้าสู่จุดที่ชัดเจนเนี่ยคือ 27 สิงหาคม ดาวศุกร์สัมพันธ์กันกับดาวอังคาร เงินของเรานะคะ บางทีได้มาจากภพของดาวอังคารก็คือภพพันธุนะคะ มาจากทรัพย์สินของเรานั่นแหละ นะปล่อยเช่าได้แต่อาจจะถูกแบบลงนิดนึงนะคะ หรือมาจากเรื่องของคนในครอบครัวนะคะดาวราหูเนี่ยมาจากภพปัตตนินะคะก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องของถ้าเรามี ปัญหาเรื่องของการเงินหรือเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้มาซึ่งเงินน่ะนะบางทีเราอาจจะต้องปรึกษา หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครองของเราด้วยเช่นบางทีเอาทรัพย์สินของเราอะค่ะไปบริหารจัดการหรือมีเรื่องของการลงทุนหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นเหมือนเราจะต้องมี partner ที่คอยเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการวางแผนทางการเงิน ของคุณด้วยแล้วจึงจะดีเพราะมุมดาวทั้ง4มุมค่ะมุม4เสาเนี่ยเป็นมุมที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะแปลว่าเงินของเราอ่ะจะมาจาก1ภพปุตตะแปลว่าการเงินการลงทุนของคุณมีผลที่จะทำให้คุณได้เงินต่อยอดได้ในช่วงปลายสิงหาไปจนถึงเดือนกันยายนทำให้คุณต้องหาแบบคนที่ไว้ใจได้ไงในการติดต่อหรือพูดคุยปุตตะแปลว่าลูกค้าของเรานะคะจะได้มาจากเรื่องของโลกออนไลน์ต่างชาติออนไลน์หรือการบางทีไปงานบุญงานกุศลน่ะอาจจะไปออกบูธไปทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีก็ได้ออเดอร์มาเพิ่มก็ได้นะมันเหมือนปุตตะที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังจะทำในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติออนไลน์บุญกุศลเนี่ย จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้เงินไปออกโรงทานได้กำไรนิดหน่อยทำบุญไปด้วยแต่กลายเป็นว่าได้ connection ได้ความสุขนะคะได้ความเจริญรุ่งเรืองได้พาครอบครัวไปร่วมกันทำบุญด้วยทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นเหมือนเราได้เกิดความมั่นคงขึ้นเพราะมีมุมจตุสได แต่พอวันที่17กันยายนเนี่ยนะคะก็จะมีดาวโคจรมาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะ17กันยายน24กันยาจะมีดาวอาทิตย์กับดาวพุธมาสัมพันธ์เพิ่มเติมนั่นเองนะคะทำให้รูปแบบของการได้เงินของคุณเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่เพิ่มเติมมากขึ้นอย่าง17กันยาดาวอาทิตย์ศุกร์เป็นดาวคู่สมพลนะคะซึ่งอันนี้เรียกว่าดีนะอาทิตย์เป็นตัวคุณด้วยตัวเราเป็นบ่อเกิดของการได้เงินยิ่งตัวเราหางานหา connection มากเท่าไหร่ยิ่งทำให้เราต่อยอดมากขึ้นไปอีกนะคะตัวเราเป็นบ่อเกิดของเงินนะถ้าเกิดเราไม่เอาตัวเองอ่ะเข้าไปทำงานหรือสร้าง connection แปลว่าไม่ได้นะคะแล้วคู่สมพลแปลว่าเราต้องแบ่งผลประโยชน์ให้ดีเหมือนกันนะคะบางทีอาจจะเป็นช่วงที่คุณได้เงินเยอะนะคะแต่คุณก็อาจจะต้องแบ่งหน้าเค้กเช่นบางทีขอใครไปเป็นนายหน้าให้คุณอาจจะแบบอยากจะปล่อยบ้านปล่อยคอนโดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเกณฑ์ได้แต่คุณก็จะต้องเสีย ค่านายหน้านะคะหรือแบบ เรา จะเอาสินค้าเราขึ้นออนไลน์อย่างเงี้ยโปรโมทออนไลน์ใช่ไหมคะคุณก็ต้องเสียค่า ad ค่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่าโปรโมทคือเหมือนเราได้ส่วนหนึ่งเขาก็ได้ส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดคุณทำในลักษณะของรูปแบบออนไลน์ก็มองว่าค่อนข้างโดดเด่นเพราะดาวเกตสัมพันธ์ตลอดเลยค่ะตั้งแต่27สิงหายาวไปจนถึง กันยายนนะแล้วดาวเกตเนี่ยแข็งแรงมากๆท่านโคจรลอยเป็นมหาอุดเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดแล้วยิ่งถ้าเราทำเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของงานบุญงานกุศลเรื่องของต่างชาติแล้วอยู่ในภพปุตตะค่ะการลงทุนในกองทุนต่างชาตินะคะเอานวัตกรรมเข้ามาผสมกับในสิ่งที่เรากำลังจะทำนะคะมีความสร้างสรรค์มีการช่วยเหลือมีครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเอา งานของเราไปสัมพันธ์เรื่องของพวกโซเชียลมีเดียนะคะอันนี้คือได้หมดเลยนะอันนี้มองว่าดี24กันยายนดาวพุธโคจรมาแทนดาวศุกร์เป็นเกษตรนะคะคุณมีเกณฑ์ได้เงินมากนะ24กันยายนเนี่ยไปจนถึงเดือนตุลาคมอะค่ะดาวพุธเป็นเกษตรเป็นมหาอุดได้2ตำแหน่งเลยนะคะ1ปีจะโคจรมาอยู่ตรงนี้ทีนึงแล้วโคจรร่วมกันกับตัวคุณด้วยการติดต่อคำพูดสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยมันดูง่ายมากยิ่งพูดยิ่งได้ยิ่งสื่อสารยิ่งใช่นะคะแต่ยังไม่ได้บอกถึงรายจ่ายนะรายจ่ายก็มีนะคะตั้งแต่ช่วง17กันยายนเพราะดาวการเงินนะคะ สัมพันธ์กันกับดาวคู่ศัตรูคือดาวตัวเราอาทิตย์นะคะตัวเราสัมพันธ์กับดาวอังคารกับดาวราหูนะคะทำให้มันเหมือนได้มาใช่ไหมคะก็ต้องเสียไปด้วยอาจจะเป็นค่าบ้านค่ารถจ่ายให้คนในครอบครัวจ่ายให้กับคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองหรือบางทีเป็นการแบบตกแต่งต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนมันได้แล้วมันเสียนะแต่ชิต้าไม่พูดถึงเรื่องเสียก่อนชิต้าพูดถึงเรื่องได้ก่อนชิต้ามองว่าช่วงเดือนแบบ27สิงหาเนี่ยและเดือนกันยายนเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสในเรื่องของการเงินมากๆแล้วคุณจะต้องแบบวางแผนให้ดีอ่ะเพราะมันเหมือนกรกฎาคมสิงหามันยังนิ่งๆอยู่แล้วอยู่ดีพอมันมามันก็จะมาแบบโหจตุสได อย่างเงี้ยค่ะเป็นมุมสัมพันธ์แบบ คือเป็นเรื่องของความมั่นคงอ่ะคือถ้าคุณไม่ทำอ่ะหรือพยายามหาช่องทางเอาตัวเองเข้าไปสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้มันก็จะได้แหละนะเพราะดาวมันไม่หลอกหรอกแต่ว่าแทนที่คุณจะได้100อ่ะคุณก็อาจจะได้แค่50อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วยิ่ง24กันยายนเนี่ยการพูดการสื่อสารการเจรจาการติดต่อ จะยิ่งทำให้คุณสำเร็จได้เงินได้ความสำเร็จได้เงินแบบมหาอุดได้เงินแบบเกษตราธิบดีมาจากตัวเรานะคะก็ถ้าเรทให้เกรดนะสำหรับดาวที่ลอยเนี่ย ชิต้าก็ให้จริงๆให้เกรด B แล้วกันนะคะเพราะว่ากรกฎาสิงหามันนิ่งๆเนาะในช่วงเดือนกันยาดูมีอะไรที่แบบหวือหวาค่อนข้างแบบ น่าสนใจนะคะก็ให้เกรด B แล้วกันนะคะสำหรับคนสิงห์ มาดูดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวพุธนะคะดาวพุธเนี่ยในช่วงไตรมาสที่3โคจรทั้งหมด3ราศีนะคะก็จะมีกรกฎสิงห์แล้วก็กันนะคะแต่ว่าที่กรกฎเนี่ยเป็นการโคจรแบบผิดปกติเพราะดาวพุธอยู่ตรงนี้ตั้งแต่27มิถุนาจะอยู่ยาวไปถึงเดือนสิงหาคมเป็นการเดินแบบผิดปกติมากนะคะปกติดาวพุธ1เดือน1ช่องราศี แต่กลายเป็นว่าครั้งนี้ ลอยอยู่ตรงเนี้ยราศีกรกฎภพวินาศของคุณ 2 เดือนกว่าแน่แล้วภพที่ไปลอยเนี่ยเป็นภพที่มีเงื่อนไขนะคะวินาศเนี่ยคือการได้เงินมาในลักษณะของต่างชาติออนไลน์ประกัน หรือความเสียหาย ถึงจะได้เงินมา แต่ เมื่อดาวเดินผิดปกติทำให้บางทีเราคิดว่าเราจะได้ในเรื่องที่บอกเมื่อสักครู่อะค่ะ มันก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะเดินหน้าถอยหลังตกลงได้ใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวไว้ก่อนคุยกันอีกทีเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ ชิต้ามองว่ากรกฎาสิงหา ดาวการเงินมีเงื่อนไข มีข้อจำกัดเพราะ เดินผิดปกติอยู่ในภพที่ไม่ให้คุณนะคะ อย่างในเดือนกรกฎาเนี่ยดาวพุธยังโคจรสัมพันธ์กับราหูและดาวเกตสองดวงนี้สัมพันธ์กับดาวพุธก่อนที่จะมาเจอดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์นะคะ ราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูเรื่องของความขัดแย้งการแบบเถียงกันตกลงกันหรือการถูก เอาเปรียบอะ อย่างบางทีคุณทำงานกับคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองคุณรู้สึกว่า ทำไมเขาค้ากำไรเกินควรทำไมเราได้ไม่คุ้มเสียหรือคุณอาจจะมี เรื่องปัญหาของความรักก็ได้เพราะดาวเสาร์เล็งลัคนาของคุณอยู่นะคะสมมติมีปัญหากับคนรักกำลังจะเลิกกันแบ่งสินสมรสกันหรือทะเลาะกันเรื่องของการเงินทำไมเธอจ่ายน้อยกว่าฉันทำไมฉันต้องจ่ายมากกว่าเธอทำไมเธอไม่จ่ายสักทีเรื่องนี้คือมันเหมือนมันมี ความขัดแย้งความตึงเครียดมาจาก เรื่องของคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองนะคะแต่ก็โชคดีที่ดาวเกตก็จะมาช่วยแปลว่าบางทีมันมีปัญหาแล้วมันมีอุปสรรคมันก็จะชอบมีอะไรเข้ามาแบบช่วยเราเสมอๆอ่ะมันก็เลยเหมือนดีครึ่งเสียครึ่งเสมอตัวหรือบางทีคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเรื่องของต่างชาติหรือออนไลน์เนาะเพราะดาวเกตเนี่ยสัมพันธ์เปิดตะกร้าออนไลน์อย่างเงี้ยลูกค้าสั่งแล้วก็ยังไม่ได้เงินสักทีอ่ะมันเป็นเหมือนแบบเอ๊ะสั่งก็น้อยกำไรก็น้อยพอสั่งแล้วก็ต้องรอ เมื่อไหร่จะได้สักทีคือเหมือนเงินมันถูกแขวนเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะมันยังไม่ได้ชัดเจนแต่พอวันที่9กรกฎาคมดาวศุกร์จะเข้ามาเริ่มมาช่วยนะคะพุธกับศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ทำให้การเงินของเราเหมือนที่จะมีตัวช่วยละ ได้มาจากการทำงานนะคะได้มาจากเรื่องของการเป็นนายหน้าติดต่อหรือสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคุยไว้มีคนมาเริ่มมาช่วยมันเริ่มมีการทำโปรโมทหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะทำให้ดาวการเงินเริ่มกระเตื้องขึ้นละเลยมองว่า9กรกฎาคมก็จะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี พอช่วงกลางเดือนดาวอาทิตย์มาเพิ่มอีกนะคะ ซึ่งดาวอาทิตย์ก็ไม่ได้ให้คุณกับดาวพุธนะคะเป็นดาวที่ ไม่ได้ให้คุณหรือไม่ได้ให้โทษเป็นเรื่องของการพูดคุยติดต่อกันนะคะก็เลยเหมือนกับว่ากรกฎาเนี่ยมันจะมี2 layer นะคะช่วงต้นอาจจะดูไม่ชัดเจนนะคะแต่ว่าช่วง กลางเดือนเป็นต้นไปค่ะเรื่องของการเงินก็จะเริ่มโดดเด่นขึ้นถ้าเป็นเงินที่เราเคยคุยกันไว้เรื่องของประกันเรื่องของออนไลน์เรื่องของต่างชาติเรื่องของแบบ ความเสียหายอ่ะเช่นเลิกกันไปแล้วจะมาคุยกันแบ่งทรัพย์สินหรือดูแลค่าใช้จ่ายกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมีการมาตกลงมาพูดคุยมีการมาติดต่อ แล้วก็ ไปในสถานะที่ดีนะคะพอมาเดือนสิงหาเนี่ยดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุออกไปละ และดาวเกตก็จะย้ายในช่วงกลางเดือนนะคะเลยทำให้ในช่วงสิงหาชิต้าก็มองว่าแค่กลางๆนะมันก็จะมีทั้งแบบเหมือนตัวที่ก็จะช่วยแต่ตัวที่ทำลายก็จะมีนะคะมันก็จะมีแบบขึ้นขึ้นลงๆแล้วดาวการเงินยังลอยอยู่ในภพวินาศอยู่ก็ถ้าเกิดคุณทำเรื่องของโลกออนไลน์ต่างชาติเรื่องของเนี่ย การแบบประกันเรื่องของการติดต่อกับคู่ค้าหุ้นส่วนคู่คดีความอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนยังต้องคุยยังไม่เสร็จอ่ะหรือต้องคุยกันใหม่รีไวท์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือยังไม่ค่อยได้เงินสักเท่าไหร่นะคะยังไม่ค่อยชัดเจนเนาะ แต่ว่ากันยาเนี่ยสิกันยาเนี่ยมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนของคนสิงห์ในเรื่องของการเงินของคุณเพราะดาวพุธเริ่มโคจรย้ายมากุมลัคนาละ นะคะเงินมากุมตัวเองกุมตัวเองแล้วเล็งไปเจอดาวเสาร์นะคะเป็นดาวคู่สมพลแสดงว่าเรามีโอกาสนะในเรื่องของการ ต่อยอดค่ะในเรื่องของการพูดที่เราเคยพูดเคยเจรจามันดูแบบ ทำไมงงๆไม่ได้สักทีวุ่นวายแก้แล้วแก้อีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกคุยแล้วคุยอีกไม่ยอมได้สักทีมันจะเริ่มได้ในช่วงนี้สมมติว่าคุณขายของออนไลน์ใช่ไหมคะกรกฎาสิงหานะคะมันเหมือนคุณจะได้ในช่วงกันยาเนี้ยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือคุณแบบเปิดร้านไว้หรือคุณแบบเปิด YouTube อะไรอย่างเงี้ยกว่าจะผ่านเรื่องนู้นเรื่องนี้เอาเป็นว่าเดือนกันยาจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะเริ่มได้ในสิ่งที่คุณกอบโกยเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะกันยาเนี้ยนะดาวการเงินกุมลัคนายิ่งถ้าเกิดคุณพูด พูดคือพูดปากอะค่ะยิ่งพูดยิ่งติดต่อยิ่งสื่อสารยิ่งขายยิ่งเจรจายิ่งไลฟ์นะคะก็จะยิ่งดียิ่งออกไปทำประชาสัมพันธ์ยิ่งออกไปเป็น MC ยิ่งแบบพูดมากเท่าไหร่มันยิ่งดีแล้วดาวพุธสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยค่ะ งานพวกเอกสารงาน paper ถ้าเกิดคุณจะมีการแบบการกู้เนาะหรือการทำอะไรที่เป็นในเชิงเอกสารทั้งหลายอะค่ะก็จะยิ่งโดดเด่นนะคะยิ่งแบบได้ผลประโยชน์ได้โอกาสมากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ราหูเนี่ยก็ยังสัมพันธ์เป็นเกณฑ์6นะคือราหูเนี่ยไม่ออกไปจากตัวเราเลยนะคะในช่วงไตรมาสที่3ไม่ออกไปจากเรื่องของเงินนะคะเลยทำให้คุณอาจจะต้องระวังเรื่องของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครอง เขาจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้คุณเสียเงินเขาจะเป็นคนมาปล้นคุณบางทีคู่ค้าของคุณเอาเปรียบคุณในช่วงไตรมาสที่3คู่ครองของคุณมีปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมีปัญหาเรื่องของการหย่าร้างทำให้เราได้เงินน้อยลงหรือถ้าเกิดคุณไม่มีคู่ค้าหุ้นส่วนก็จะเป็นเหมือน อารมณ์ราหูอะราหูจะมามีอิทธิพลกับตัวคุณ อย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสิ่งอโคจร เพราะสิ่งอโคจรทั้งหลายเนี่ยจะมาทำมุมกับเงินของคุณในช่วงไตรมาสที่3บางคนติดเกมบางคนติดการพนันบางคนติดอบายมุขบางคนไปคบคน พาลอยู่ในแหล่งอโคจรทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยค่ะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ทำให้เงินของคุณหมดไปนะทีนี้พอเดือนกันยายนเนี่ยดาวพุธเริ่มเข้มแข็งแล้วนะคะจากที่เดินผิดปกติงงๆเนี่ย ดาวพุธเข้มแข็งมากุมลัคนาแล้วโคจรย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าคุณจะได้เงินมากคุณจะต่อยอดได้นะคะ แต่ดาวคู่ศัตรูก็มีหนึ่งในนั้นคือราหูอย่างที่บอกอะนะคะที่เมื่อกี้บอกคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าหรือที่อโคจรคนอโคจรทั้งหลายเนี่ยกลุ่มนี้ระวังราหูคือนักการเมืองด้วยนะผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นกลุ่มนี้ก็จะ ต้องระวังรวมถึงพวก call center คือราหูอ่ะคนโกงโจรน่ะ จะทำให้เราเสียเงินนะคะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่19กันยายนมันจะมีมุมจตุสไดคือเหมือนหลีกไปไม่ได้อะมันจะเป็นช่วงที่คุณได้เงินเยอะมากดาวการเงินคุณเป็นเกษตราธิบดี ได้เยอะมากแล้วสัมพันธ์กันกับดาวเกตนะคะมาจากออนไลน์หุ้นมาจากออนไลน์เทคโนโลยีต่างชาติ มาจากลูกค้าที่เป็นดาวเกตเนี่ยนะคะลูกค้าที่เราไปทำงานบุญหรือการเดินทางท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้เยอะเลยนะคะแต่ ดาวการเงินสัมพันธ์กับดาวอังคารและดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูจ่าย2เท่าได้มือซ้ายออกมือขวาแต่ได้ชัวร์นะคะได้มือซ้ายออกมือขวา ราหูนี่บอกไปแล้วส่วนดาวอังคารก็จะเป็นเรื่องของพันธุแปลว่าอาจจะต้องจ่ายเรื่องของทรัพย์สินของเราค่ะบางทีต้องจ่ายเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมจ่ายให้กับ ครอบครัวของเราคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นการดูแลท่านอันนี้ก็จะเป็นรายจ่ายที่เหมือนหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าอยู่ในมุมตรีโกณ อยู่ในมุมจตุสไดถึงตัวคุณนั่นเองนะอ่ะถ้ามองแล้วคุณสิงห์เนี่ยเดือนกันยาการเงินคุณโดดเด่นมากๆเลยค่ะทีนี้เดือนกรกฎาคมสิงหามันก็จะมีเงื่อนไขคือชิต้าเลยให้เท่ากับนะกรกฎาคมสิงหามีได้มีเสียแต่กันยาเนี่ย ได้เยอะ แต่มีเสียด้วยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ถูกไหมคะก็เลยให้เกรดให้ C แล้วกันนะคะถ้าเป็นดาวเจ้าเรือนน่ะให้ C ก็คือกลางๆเท่ากับนะคะพอมารวมกับดาวที่ลอยเมื่อสักครู่ได้ B เนาะก็เป็น C บวกนะคะ C บวกก็จะประมาณสัก 65% นะคะสำหรับไตรมาสที่3ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายใน EP นี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทัก LINE ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ